เจริญในธรรม เจริญในใจจงมีแก่เราท่านทั้งหลาย ที่ กลุ่มได้หมดทสดชื่น กลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ กลุ่มที่เราพากันฟังธรรมใน YouTube ใน Facebook นั่นเองก็ถือว่ามา ฟังธรรมในวัน เสาร์ที่สี่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง สวัสดีสวัสดีปีใหม่ ปีใหม่ก็ ผ่านไปทุกวันนั่นเอง จะมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป แต่เราทั้งหลายก็ไม่ ประมาทในการสวดมนต์ ไม่ประมาทในการสร้างคุณงามความดี เพราะความแก่มันก็แก่ไปทุกวัน ความเจ็บป่วยเราก็มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา มีความตายอีกหน่อยเราต้องตายเป็นธรรมดา เรามีความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวงเป็นธรรมดาต้องพลัดพรากแน่นอน เรามีกรรมเป็นของของตนข้อสุดท้ายนี่แหละเราสำคัญกว่า เราต้องทำกรรมดีไว้มากๆ เพราะการทำกรรมดีไว้มากๆ กรรมดีนี่จะ เป็นสิ่งที่ดูแลบุญกุศลดูแลตนเองของเราไปสู่มนุษย์สมบัติ สู่สวรรค์สมบัตินั่นเอง เพื่อจะสร้างบารมีสมบัติไปเรื่อยๆนั่นเอง เพราะการที่เรามีความเจ็บความป่วยก็เป็นธรรมดา แต่เจอกับตัวเรานั้นมันทำใจไม่ได้เหมือนกัน บางทีเป็นหวัดนี่นอนไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอนั่นเอง พักผ่อนแล้วเป็นเกือบสิบชั่วโมงก็ยังไม่อิ่มอีก เพราะร่างกายอาจจะทรุดจะโทรมมันก็แก่เฒ่าไปตามลำดับนั่นเอง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราพิจารณาห้าอย่างเป็นหลัก หลักที่เราต้องพิจารณาเรามีความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก เรามีกรรมเป็นของของตนเราต้องทำกรรมดีไว้มากๆ เพราะคำดีนี่แหละที่จะดีในเบื้องต้น ดีในท่ามกลาง ดีในที่สุดนั่นเอง ที่สุดแห่งความดีไม่ยึดในดีในชั่ว ไม่ยึดในบุญในบาป ไปแต่ความ สุขความสงบความระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลายนั่นเอง ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เรียนรู้ เป็น ครูไปเรื่อยๆนั่นเอง ผิดเป็นครูเรียนรู้เป็นอาจารย์นั่นเอง ถ้าเรามีความผิดพลาด เราก็มีความพลั้งเผลอก็เป็นธรรมดา สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งนั่นเอง นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายก็ยังพลั้งมือได้นั่นเอง ฉะนั้นเราเป็น คนที่ยังละคะละคนทั้งดีไม่ดีบ้าง เป็นปุถุชนกัลยาณชน เราต้องเป็น ผู้ที่ชนกับความทุกข์ความยากความลำบาก เราไม่ใช่อริยชน แต่เราก็ทำให้ถึงความเป็นอริยชนนั่นเอง ฉะนั้น การเป็นปุถุชนกัลยาณชน กัลยาณมิตรที่ดีเราก็จะมิตรที่ดีพาไปหา หาสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์แก่จิตใจนั่นเอง ฉะนั้นการฟังธรรมนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้า ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ผู้ให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง รสแห่งธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง สัพพะรโสธัมมรสังชินาตินั่นเอง รสแห่งธรรมย่อมชนะรสทั้งบัวปวง เราก็จะยินดีในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าไปเรื่อย เราก็อยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทิ้งบุญทานการกุศลจะเจ็บจะป่วยจะล้มหายตายจากเราก็ไม่ทิ้งในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า ธรรมะคือธรรมดา ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือจริยา คำธรรมะคือคำตรัสของพุทธเจ้า เราก็จะทำประโยชน์ตน ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่ ประโยชน์สังคมนั่นเอง ประโยชน์ตนก็ทำ ประโยชน์ท่านทั้งหลายที่อยู่รอบข้างเราก็ทำ ประโยชน์อย่างยิ่งเราทั้งหลายต้องปรารถนานั่นเอง ประโยชน์อย่างยิ่งคือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนั่นเอง ปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทแล้วรู้แล้วละปล่อยวางหรือเปล่าก็ดีอยู่ที่เราทั้งหลายต้องรู้จักละปล่อยวาง ถ้าเราไม่ปล่อยวางก็ไม่ว่างเบา เรารับเอาอุปเกลสิบหกก็เป็นทุกข์นั่นเอง อภิสมาโลโภ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโซความประทุษร้าย โกโทความโกรธเคือง อุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโคความลบหลู่ดูถูก ปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสาความริษยา มัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซาทยัง ความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ สารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆ เมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อาติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มาโทความเมาลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเอง ฉะนั้นเราร่างกายมีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดาไหลเข้าก็ไหลออก บางทีร่างกายก็ข้างด้วย การที่เรา ไม่รักษาตนเองให้ดีมันก็เกิดการเจ็บการป่วยเป็นไข้เป็นหวัดก็เป็นธรรมดา แต่ถ้าไม่ธรรมดามันก็จะนอนทรุดนอนโทรมไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่เราอย่าให้จิตใจเราป่วย ให้ป่วยเฉพาะร่างกายของเรา แต่จิตใจเราเข้มแข็ง จิตใจมีขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา วางอุเบกขาต่อกายสังขารนี้มันก็มี ความเป็นธรรมดาความเจ็บป่วยไข้เป็นธรรมดาแม้แต่พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้า ท่านก็ยังเจ็บป่วยไข้ แต่จิตท่านไม่ป่วย จิตใจท่านเบิกบาน จิตใจเป็นพุทโธธัมโมสังโฆตลอด ท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง เรายังไม่รู้ ยังไม่ตื่น ยังไม่เบิกบาน เราก็ต้องทำให้เบิกบานไปเรื่อยๆนั่นเอง ถ้าไม่เบิกบานแล้วมันก็เป็นคน ราคาทางคนทั้งกินดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ถ้าเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงนั่นเอง เหมือนดังยุงมีดีที่ไวขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคน ก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบ เขาเรียกมนุษย์สา เพราะคิดถูกพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปรีดา คืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะคิดผิดพูดผิดทำผิดจิตประวิง ทำในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใคร ไม่อยากตกให้รีบยกใจตนรีบบากบั่นขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายก็สมหมายที่เราเกิดมานั่นเอง ฉะนั้นเราเกิดมาสู้กับ ร่างกายกับโรคภัยต่างๆ เราไม่สู้เราก็ขี้เกียจหายใจมันก็ ลมหายใจนี้ก็ไม่หายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายนั่นเอง ถ้าหายใจเข้าไม่หายใจออกหายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายนั่นเอง เราต้องทนหายใจไปเรื่อยก่อน ตราบใดเรายังมีชีวิตยังมีการสู้กับอุปกิเลสสู้กับตัณหามานะทิฏฐิเราต้องสู้อย่าเป็นผู้แพ้ ถ้าเป็นผู้แพ้เป็นผู้ที่นอนจมนอนแช่อยากตายแขวนตัวคอตายทำร้ายทำลายตัวเองตายไปเพลิดเพลินในอบายมุขสี่นั่นเอง นักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง ปาปมิตรมันก็จะพาไปหาผิด ถ้าคบบัณฑิต บัณฑิตนักปราชญ์ก็ไปหามรรคสี่ผลสี่ นิพพานหนึ่งนั่นเอง ฉะนั้น คนเราเป็นได้เพราะใจสูงเป็นมนุษย์ได้เพราะใจสูงนั่นเอง เราต้องเป็นมนุษย์อย่าเป็นแค่คน เราต้องเป็นผู้ที่ละอบายภูมิสี่ ไม่เป็นสัตว์นรก ไม่เป็นเปรต ไม่เป็นอสุรกาย ไม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีหลงกินนอนเสียบเก็บการเท่านั้นเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ไม่หวาดกลัวเหมือนอสุรกาย ไม่มีความหิวเหมือนเปรต ไม่มีความทุกข์ทรมานเหมือนสัตว์นรกนั่นเอง เราก็จะเป็นผู้ที่ ละลักโลภโกรธหลงไป รักแบบยึดมั่น ความโลภไม่รู้จักพอ ความโกรธเราก็เพียรละ ความหลงโลกเราก็เพียรละนั่นเอง เราละ มากก็สบายมาก ละน้อยก็สบายน้อย ผู้ใดไม่ละ รักโลภโกรธหลงมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากในปัจจุบันและอนาคตแน่นอนนั่นเอง เลยแย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครอบครองนั่นเอง ฉะนั้นมนุษย์คนเราต้องเป็นคนที่ไม่ตระหนี่แม้แต่ความรู้วิชาต่างๆ เราก็ถ่ายทอดเราก็อบรมต้องสอนตนเองสามนิ้วสอนผู้อื่นแค่หนึ่งนิ้วนั่นเอง การสอนตัวเองนี่สำคัญมาก ถ้าเราสอนตัวเองให้เกิดความตั้งมั่น ใครไม่ตั้งมั่นเราตั้งมั่น ใครไม่ทำเราทำ ใครไม่เสียสละเราเสียสละ เหมือนเราสวดมนต์ในกลุ่มของเรา บางทีเราก็เสียสวดรูปเดียว คนเดียวไปเรื่อย ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายที่ล้มหายตายจากนี้นับไม่ได้ มากมายขนาดพ่อเกิดแม่เกิดในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันและอนาคตเขาก็มาสวดกับเรา ญาติธรรมบ้าง ญาติทางสายเลือดบ้างมากมาย นับไม่ได้นั่นเอง เราอย่าคิดว่าเรามีคนเดียวที่เราสวด เราต้องคิดว่าเรามีญาติธรรมมากมาย ญาติทางสายเลือดก็นับไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นเรามีญาติ ที่จะเกื้อกูลเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อพระนิพพานสมบัติอันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง ฉะนั้นเราต้อง มี การฝึกจิตฝึกใจ จิตตังทันตังสุขามวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้นั่นเอง จิตตังริเขธรรมเมทวีผู้มีปัญญา พึงรักษาจิตให้จิตคุ้นเคยในพุทธมนต์ คุ้นเคยในพระธรรมคำสั่งสอน คุ้นเคยในพระอริยสงฆ์ เพราะพระอริยสงฆ์ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรงต่อพระนิพพาน ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรแล้วท่านถึง ซึ่งมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งแล้วนั่นเอง เราก็เคารพพระบูชาพระอริยเจ้า เพื่อเข้าถึงพระธรรม เพื่อเข้าถึงพระ พุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ท่านปฏิบัติดีนั่นเอง ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติเราต้องปฏิบัติด้วยกายสมบัติของเราเอง ด้วยวจีที่เราต้องพากันสวดมนต์ ด้วยมโนกรรมมีความเชื่อความเลื่อมใส เราจะไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น เราไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เรามีความเห็นถูกตาม ตามคันลองของธรรมว่าทำดีดีแน่นอน ทำชั่วชั่วแน่นอนนั่นเอง เหมือนสีดำก็ว่าสีดำแน่นอน จะเป็นสีขาวก็สีขาวแน่นอนนั่นเอง เราไม่เชื่อว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป อันนี้คนพาลเขาตั้งคติขึ้นมาเพื่อจะไม่ทำคุณงามความดีนั่นเอง แต่คนดีทำดีดี ทำชั่วชั่ว คนไม่มีที่ลับสำหรับคนทำดีทำชั่วนั่นเอง มีที่แจ้งตลอดนั่นเอง ฉะนั้นการทำดี การทำชั่วถึงคนอื่นไม่เห็นเทวดาก็เห็น ถึงเทวดาไม่เห็นภพภูมิวิญญาณต่างๆ เขาก็เห็นว่าเราฝึกเราฝืนทำคุณงามความดี มีทานบารมี มีศีลบารมี มีเนกขัมมะบารมี มีปัญญาบารมี มีวิริยะบารมี มีขันติบารมี มีสัจจะบารมี อธิฐานบารมี เจริญเมตตาอุเบกขาบารมีนั่นเอง เรามีบารมีสิบเต็มที่เต็มกำลัง เราไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าเราตายแล้วจะไปเกิดอบายในอบายภูมิ แต่เรามั่นใจเราเกิดมามนุษย์สมบัติแน่นอน มั่นใจว่าเราเกิดสวรรค์สมบัติแน่นอน เราทำมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อจะไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง ฉะนั้นเราต้อง รักษาบุญกุศลบารมีไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ตราบใดเรายัง ทานข้าวยังดื่มน้ำอยู่ เราก็ต้องทำนั่นเอง มีการไหลเข้าไหลออก ไหลเข้าไปมันก็ทำให้เผาผลาญไป ไหลออกมามันก็ขับของเสียออกมาจากร่างกายนั่นเอง เนี่ยแหละเราเรามีขี้รัก ขี้โลภ ขี้โกรธ ขี้หลงหรือเปล่า ถ้าเรามีขี้สามขี้พยายามสลัดขี้ สามสิ่งนี้ออกไปจากจิตใจนั่นเอง ถ้าเรามีรักมากมันก็ทุกข์มาก มีโลภมากมันก็ทุกข์มาก มีหลงมากก็ทุกข์มาก มีความหวาดกลัวมากมันก็ทุกข์มากนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรา รู้จักอริยสัจสี่ เราอยากได้ความสุขเราต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อน จะเป็นก้อนต้องเวียนเพียรผสม ถ้าเป็นพระต้องละกามารมณ์ อยากเป็นพรหมต้องหมั่นบำเพ็ญฌานนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องหมั่นบำเพ็ญ สมาธิฌาน บำเพ็ญการสวดมนต์ การแผ่เมตตา การฟังธรรมอยู่เป็นประจำ ใครจะว่าดีก็ตาม ว่าไม่ดีก็ตาม เราก็ทำดีไม่ต้องกลัวใคร คนดีทำดีไม่ต้องกลัวใครนั่นเอง แต่เราต้องหวาดกลัวต่อความชั่ว หวาดกลัวตัวต่อคนที่ มันเบียดเบียนเรานั่นเอง เราต้องไม่ ไม่หนีจากสิ่งที่เป็นความชั่ว เรารู้จักความชั่วเราก็ไม่เอาความชั่ว เหมือนเรารู้ว่าสิ่งนี้สกปรกเราก็ไม่เอาไปอยู่ใกล้ของเรา เขาคนไม่ดีมันก็จะห่างเราไปเรื่อย คนดีก็จะเข้าหาใกล้เราเรื่อยๆนั่นเอง คนดีมันอยู่ที่ตัวทำนั่นเอง จะไปสูงจะไปต่ำอยู่ที่เราทำตัว ถ้าเราทำตัวให้เป็นประโยชน์แต่ตนเอง ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่แล้ว ประโยชน์สังคมแล้ว สังคมจะว่าดีไม่ดีก็เรื่องของสังคม ของหมู่คณะใครจะว่าดีไม่ดีก็เรื่องของเขา เรื่องของเราคนดีก็ยังเข้าข้างเราอยู่ ยังรู้จักความเป็นตัวตนของเราอยู่ว่าเรา ทำดีไม่ใช่อวดโชว์อะไร แต่เราทำดีเพื่อจะให้เรา มีการสั่งสอนตนเองเป็นหลักแล้วสั่งสอนผู้อื่นนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรา หมั่น ลึกถึงความตายบ่อยๆ และลึกถึงความพลัดพรากบ่อยๆนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอัจเชวกิจมาตปัง โกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคารันเตนามหาเสเรนมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังริหาริมาตาปิงอโหรตมทันทิตัง ตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมนั่นเอง เรามี การเป็นอยู่ที่ดี เรามีการสวดมนต์แค่วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ไม่ประมาททุกวินาทีเราก็เป็นผู้ที่ดีกว่าคนอายุร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปีล้านปี แต่มัวประมาทเขาทำกรรมชั่วเขาก็ส่งลงไปสู่ความทุกข์ยากลำบากแน่นอน แต่เราเกิดมาแค่วันเดียวคืนเดียว แล้วเราสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจเราก็เกิดมนุษย์สมบัติแน่นอน สวรรค์สมบัติก็เป็นที่หวัง พระนิพพานสมบัติเราก็ต้องทำทางกายสมบัติ วจีสมบัติมโนสมบัติของเราเองนั่นเองเราก็จะเป็นคนที่ไม่หวาดกลัวกว่าความทุกข์ความยากความลำบาก เราก็จะเอาทุกข์เป็นทุนก่อนอย่างที่พูดไปแล้วนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเพียรข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธาเพียรข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท เราทั้งหลายจะหลุดพ้นด้วยความเพียรเราทั้งหลายจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเองเราก็จะเป็นผู้เพียรข้ามโอคะทั้งสี่ให้ได้ หนึ่งกามโอคะ ที่หมกมุ่นในกาม สองภาวะโอคะคือว่าภพต่างๆ สามทิฏฐิมานะโอคะนั่นเอง สี่อวิชชาโอคะโอคะที่เป็นความมืดบอดนั่นเองเราจะทำคุณงามความดีเหมือนพระจันทร์ข้างขึ้นนั่นเองขึ้นไปเรื่อยๆอีกหน่อยพระจันทร์ก็เต็มดวงเราจะทำความชั่วเหมือนพระจันทร์ข้างแรมมันจะหมดไป ชำระอุปกิเลสสิบหกไปเรื่อยๆชำระตัณหาร้อยแปดไปเรื่อยเราก็จะเหมือนพระจันทร์ข้างแรมนั่นเองมันจะหมดไปสิ้นไปแต่ถ้าเราทำคุณงามความดีเหมือนพระจันทร์ข้างขึ้นมันจะขึ้นเต็มไปเรื่อยๆนั่นเอง ต้องมีการฝึกต้องมีการฝืนต้องมีความอดทนอดกลั้นเป็นตบะทำเครื่องเผากิเลสถ้าไม่ฝึกไม่ฝืน มันก็จะไปตามอยาก ตามท้องตาม ความปรารถนาความสัมผัสต่างๆนั่นเองเป็นกามคุณเป็นกามโทษสิ่งที่มันจมมันแช่มันก็เป็นกามโทษทำให้เราเนิ่นเราช้าเราเสียเวลานั่นเองกามโทษกามคุณการเกื้อหนุนไปสู่มนุษย์สมบัติสู่สวรรค์สมบัติสู่พระนิพพานสมบัตินั่นเองเขาเรียกว่ากามคุณสิ่งที่เกื้อหนุนให้ไปสู่การดีในเบื้องต้น เกื้อหนุนดีไปสู่ท่ามกลางเกื้อหนุนดีไปสู่ที่สุดนั่นเองที่สุดแห่งความทุกข์คือการไม่มาเกิดไม่มาตายเป็นการดับอวิชชาได้อวิชชาดับแล้วสังขารก็ดับวิญญาณก็ดับสายตนะก็ดับนามรูปก็ดับ ผัสสะก็ดับเวทนาก็ดับตัณหาก็ดับอุปทานก็ดับภพชาติชรามรณะก็ไม่มีนั่นเองนี่แหละปฏิจจสมุปบาท เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ได้มาสั่งสอนพุทธบริษัทสี่ให้เรามาเรียนรู้นั่นเอง ฉะนั้นอวิชชาทำให้มีสังขารสังขารทำให้มีวิญญาณวิญญาณทำให้มีนามมีรูปนามรูปก็มีสลายนะสลายนะก็มีผัสสะผัสสะก็มีเวทนาเวทนาก็มีตัณหาตัณหาก็มีอุปทานอุปทานก็มีภพ ภพก็ต้องมีชาติชาติก็มีชราชราก็มีมรณะปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์ยัมปิชังนารัมพัมติตามปีทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายก็เป็นทุกข์นั่นเองเราท่านทั้งหลายต่างมีความพลัดพรากลูกตายเสียผัวเมียตายจากพ่อแม่ตายจากเราก็ล้ม ลองลงนอนร้องไห้เสียใจนั่นเองไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่น้ำตาที่หลั่งไหลมันเป็นน้ำตาที่มันทำให้สิ่งที่ผูกพันมันก็จะหมดไปในเพราะความทุกข์นี่แหละทำให้เราแกร่งเราอดทนอดกลั้นเป็นตบะทำเครื่องเผากิเลสนั่นเองฉะนั้นความทุกข์มันก็มีทุกข์อยู่ในเบื้องต้นเกิดมาไม่มีใครเกิดมาหัวเราะมีแต่ร้องไห้ออกมาจาก ครรภ์มารดานั่นเอง ร้องไห้ออกมาขณะเกิดนั่นเองไม่มีใครหัวเราะออกมาฉะนั้นความทุกข์นี่มันก็ มีตั้งแต่สมัยตอนเป็นเด็กตอนที่อยู่ในท้องแล้วนั่นเองมีความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากเป็นธรรมดาฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้ทุกข์สมุทัยสิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละ มรรคมีองค์แปดก็ควรเจริญนิโรธก็ต้องทำให้แจ้งนั่นเองฉะนั้นเราทั้งหลายต้องฝืนต้องอดต้องทนต้อง ทำปัจจุบันธรรมให้ดีปัจจุปันนันจโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสตินั่นเองทำปัจจุบันให้มีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะคือความพอใจวิริยะคือความเพียรจิตตะคือการฝึกจิตวิมังสาใคร่ครวญสิ่งนั้นว่าเราทำเพื่ออะไรถ้าเรามีการใคร่ครวญเราพิจารณาอยู่ทุกวันเราทำความดีไปเรื่อยๆไม่ต้องหวาดกลัวต่อคนที่เบียดเบียนเราเขาเบียดเบียนเขาเขาก็ถุยน้ำลายขึ้นฟ้าย่อมลดหน้าเจ้าของเองนั่นเองฉะนั้นเราต้องทำความดีไปเรื่อยเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อย ข้าวเส้นหักผักเส้นเดียวที่ญาติโยมเขาใส่บาตรให้เราฉันเราก็ฉันเพื่อจะมา สร้างคุณงามความดีเพื่อจะสวดมนต์เพื่อจะมาพิจารณาธรรมคำสั่งสอนพระเจ้ามาสอนตนเองแล้วสอนผู้อื่นนั่นเองนี่แหละกิจของเราก็ทำหน้าที่กันไปญาติโยมก็มีหน้าที่การให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาพระก็มา มีหน้าที่รักษาศีลรักษาสมาธิรักษาปัญญา เจริญวิชาเจริญวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะก็จะเกิดขึ้นนั่นเองฉะนั้นเราต้องรู้จักขันธ์ห้าของเรา เรารู้จักขันธ์ห้าของเราแล้วเราก็ไม่ติดในขันธ์ห้าเรารู้ขันธ์ของไตรปิฎกเราก็เจริญในขันธ์ไตรปิฎกศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์วิมุตติญาณทัศนขันธ์นั่นเองขันธ์ของไตรปิฎกก็มีห้าอย่างด้วยกันที่เราต้องมาเรียนรู้ ศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์วิมุตติญาณทัศนขันธ์นั่นเองถ้าเรามีการเรียนรู้อย่างนี้แล้วเราก็ฟังแล้วไม่เบื่อไม่หน่ายเหมือนเราสวดมนต์แบบเดิมๆเราก็ฟังไม่เบื่อไม่หน่ายเราก็เพลิดเพลินในการสวดมนต์ฟังแล้วฟังอีกสอนแล้วสอนอีก ปริยัติรู้คัมภีร์ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทค่อยรู้แล้วละปล่อยวางเองนั่นเองถ้าเราไม่ปล่อยวาง เราก็ไม่ว่างเบานั่นเองเรารับเอาอุปกิเลสสิบหกเราก็เป็นทุกข์เราจะไม่ทุกข์ในการ สร้างความชั่วเราจะทุกข์ในการสร้างคุณงามความดีมีการฝึกฝืนอดทนอดกลั้น คนโบราณเขาถึงว่าทางเตียนเตียนเวียนไปนรกนั่นเอง ทางโลกโลก ทางบากบั่นขนขวายพาขึ้นมนุษย์สมบัติ ไปสู่สวรรค์สมบัติเพื่อไปพระนิพพานสมบัติ อันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง ในวันนี้กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่น กลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเราทั้งหลายเราก็มารวบรวมกันฟังธรรม รวบรวมกันสร้างคุณงามความดีให้เรา เป็นคนที่ ข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา ข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท เราทั้งหลายจะหลุดพ้นด้วยความเพียร เราทั้งหลายจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐิ เราจะเพียรข้ามกามโอคะให้ได้ เพียรข้ามภวะโอคะให้ได้ เพียรข้ามทิฏฐิมานะโอคะให้ได้ เพียรข้ามอวิชชาโอคะให้ได้ เราก็จะเป็นคนที่มีความสุขในเบื้องต้น ความสุขในท่ามกลาง ความสุขในที่สุดนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบันน้อมแผ่ไปให้พ่อเกิด แม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือด ญาติธรรมทั้งหลายที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี รอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความยากความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้น ในจิตใจจงเป็นภาวะจงเป็นเดชะจงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย ได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ